เห็นไหมฮะเราจะเห็นนะครับภูมินะฮะภูมิที่ตั้งนะครับนะฮะแต่ละภูมิแต่ละภูมินะฮะอบายภูมินะครับประกอบไปด้วยมนุษย์สเปรโต นะฮะร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเปรตนะฮะคนใต้เขาเลยด่าคนตอแหลว่ามึงเนี่ยอีเปรต นะฮะ มนุษย์สารฉาโนร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉานคือนิสัยคือเห็นแก่ตัวเอาแต่พวกแต่พ้องแต่พรรค นะฮะนักการเมืองคือคุณสมบัติอะไรนักการเมืองคือ3สปีชีส์รวมกันทั้งเปรตทั้งเดรัจฉานทั้งสัตว์นรกรวมกัน นะฮะเพราะมันเริ่มจากหลอกประชาชนก่อนแล้วมันก็ไปตั้งพรรคพวกของมันเห็นไหมตั้งพรรคพวกของมันรัชฉาโนแล้วมันก็เอามือปืนนะฮะบอดี้การ์ดต่างๆมาคุ้มนะฮะก็คือสัตว์นรกพวกนี้โหดร้ายทารุณ นะฮะนะครับมันก็อยู่กันเป็นก๊กเป็นเหล่า นะครับนะฮะเป็นมาเฟียเป็นอะไรต่างๆนะฮะนั่นแหละนะครับผมนะฮะซึ่งรวมๆกันอยู่ในพรรคที่มันสี ส้มๆอ่ะ ไอ้พรรคที่อะไรนะไอ้พรรคที่บอกว่าอย่าเรียกผมคนใต้ นะฮะอย่าเรียกผมคนใต้ให้เรียกว่าอะไรให้เรียกว่าคนภูเก็ต ผมคนภูเก็ต นะผมคนภูเก็ตนะนะครับปั้นภูเก็ตนะปั้นภูเก็ตนะฮะปั้นภูเก็ตนี่เทียบชั้นสิงคโปร์ นะครับนะฮะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงแต่มึงเปลี่ยนแปลงจากภูเก็ตนะฮะกลายเป็นภูกระดึงนะมั้งกูไม่รู้ นะฮะมึงเปลี่ยน คือมึงเปลี่ยนจากภูเก็ตนะฮะเป็นภูกากไปเลยอ่ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงกูกลัวมากเลยนะครับกูกลัวตั้งแต่มึงบอกว่าจะปั้นภูเก็ตให้เทียบชั้นเป็นสิงคโปร์กับฮ่องกงนะฮะ นะครับจนตอนนี้นะครับมึงไปถามคนภูเก็ตดูว่ากลายเป็นฮ่องกงกับสิงคโปร์หรือยัง นะครับโอ้โหแต่ละคนฮ่องกงทั้งนั้นเลยนะครับเกาะละคะฮ่องกงฟู้ด ฮ่องกงฟู้ดคืออะไรฮ่องกงส้นตีนอะนะฮะนะครับนะฮะสิงคโปร์นะฮะตอนนี้เป็น นะฮะสากโปก จากรายได้นะครับภูเก็ตมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับแพ้แม้กระทั่งหาดใหญ่สงขลากูงง นี่ไงครับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนี่ไงครับ นะฮะนี่ไงครับคุณวีรยุทธ์นะฮะเห็นหรือยังครับ จากการรับปากต่างๆนะครับไปดูภูเก็ตไม่พอไปดูลำพูนต่อ นะฮะส่วนไอ้ทอนก็ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้ จะทำให้ประชาชนผิดหวังไม่ได้ครับนะเพราะผมเนี่ยมั่นใจมากนะว่าประชาชนคาดหวังให้เราบริหาร นะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้านะตอนนี้มึงขับเคลื่อนนะฮะมึงไปขับเคลื่อนบริษัทแม่มึงก่อน มึงไปขับเคลื่อนบริษัทแม่มึงก่อนนะครับนะฮะนะครับแล้วซึ่งแม่มึงอาจจะไม่ยอมให้มึงต้องนะครับไม่ต้องกังวลนะครับปี60ถ้าเป็นนายกแล้วไม่แก้รัฐธรรมนูญปี60 100% ครับสวสีน้ำเงินจะปกป้องนะฮะ ครับขอบคุณมากครับพี่ FC อาหนูขอบคุณมากนะครับ นะฮะขอบคุณมากนะครับผมนะฮะ นะครับ ไม่ว่าเหนือกว่าสวก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะผมเชื่อ พระสยามเทวทิราช นะครับผมนะฮะอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยนะครับผมนะฮะมันก็อยู่ในประเทศไทยไม่ได้ แล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าอะไรที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ นะ <coughs> ฮะ นะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับคนที่แม่งเนรคุณนะฮะคนที่มันเนรคุณคนที่มันคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองเนี่ยนะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้วถ้าอยู่ก็อยู่แบบทุรนทุราย นะฮะอยู่แบบทุรนทุรายอยู่แบบโดนกดทับนะฮะซึ่งไม่มีใครไปกดทับมันนะฮะไม่มีใครไปกดแต่หน้าบ้านมันด้วย ถ้าพรรคประชาชนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้จะทำให้ประชาชนผิดหวังไม่ได้ ประชาชนคาดหวังให้เราบริหารขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า นะครับอ๋อประชาชนมึงนะครับคาดหวังแต่กูไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว กูไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่ากูไม่รู้จะหวังอะไรกับมึงนะฮะ คือ กูแนะนำให้มึงไปฝึกร้องเพลงดีกว่านะครับ นะฮะ เอาเวลาไปฝึกร้องเพลงขอนไม้ดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับก็ยังมีบางคนที่เขาคาดหวังนะครับนะฮะก็คืออาจารย์วีระนะครับนะฮะชื่นชมพรรคส้มนะฮะชื่นชมมากๆนะครับนะแต่วิจารณ์พรรคอื่นว่าเสียงเคง นะฮะนะครับนะฮะเสียงเคงครับพรรคอื่นเสียงเคงครับนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะถึงแม้พรรคส้มจะมีพรรคอาจจะมีพวกค้ายาฟอกเงินเอี่ยวสแกมเมอร์มาเฟียล่าสุดไปยืมตังคนอื่นเขาแล้วก็ไม่คืนนะฮะแต่อย่างน้อยพรรคประชาชนก็ไม่มีรูปถ่ายกับเบนสมิธ ต่อให้พรรคประชาชนจะมีจับมือกับ BRN นะครับผู้ก่อการร้ายนะฮะมีสส BRN อยู่ในพรรคนะฮะพูดตัวเลขผิดๆถูกๆนะฮะหรือจะอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะจบด้วยการที่บอกว่า อย่าลืมนะคะ ไม่มีรูปถ่ายกับเบนสมิธ โอเคเป็นคนดี เป็นคนดีเหี้ยๆเลย นะฮะ นะครับ <coughs> นะฮะท่องกันมาอีดอกโปรแกรมกันมา <coughs> โปรแกรมกันมาอยู่อย่างนั้น นะฮะนะครับไม่ว่าพรรคประชาชนจะเคยถ่ายรูปกับนะฮะอดีตนะฮะผู้วางระเบิดนะครับผู้ก่อการร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่มีปัญหาเลยนะครับนะฮะจะถ่ายรูปกับ คนที่ค้าอาวุธสงครามนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนะฮะคือไม่มีรูปถ่ายกับเบนสมิธ นะฮะ นะครับแค่นั้นเองนะฮะ นะฮะ แล้วก็โดนเบนสมิธฟ้อง ดวกโดนเบนสมิธฟ้องตอนนี้ศาลเรียกให้ไปชี้แจงนะฮะไอ้กระมังโกมเรียกให้ไปชี้แจงนะฮะมึงยังไม่ไปชี้แจงเลย นะฮะมึงไม่มีหลักฐานเลยนะครับไปด่าเขานะฮะนะครับโอ้โหพอก็ศาลคงศาลรักโรม นะครับก็เหมือนลุงรักศิลป์นะครับศาลก็รักโรมมากเพราะว่าโรมเนี่ยโดนโจมตีจากพวกเรานะฮะเหล่าคนรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ศาลก็ยอมไม่ได้นะครับก็เลยบอกว่าโรม ศาลเป็นห่วงโรมจังเลยมานี่มาเดี๋ยวศาลรับฟ้องเบนสมิธให้ นะฮะรักยังไงถึงรับฟ้องก็อยากให้โรมมาชี้แจงอธิบายหลักฐานว่าที่ไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ยมีหลักฐานไหม โรมจะได้พิสูจน์ตัวเองสักทีว่าสิ่งที่โรมพูดมาเนี่ยมันเป็นความจริง นะศาลเป็นห่วงศาลก็เลยเรียกมานี่มานะมานี่มานะฮะ แว่นมานี่มา นะฮะเขาเห็นเขาเล่นกันในโซเชียลแว่นมานี่มา แว่นมานี่มาแว่นมานี่มาชี้แจงหน่อยอะไรเงี้ย นะฮะ นะฮะตรงนี้อันนี้ไม่ไปเลยแว่น นะไอ้ดวกล่าสุดถอดแว่นแล้ว พอบอกแว่นมานี่มาปุ๊บถอดแว่นเลยนะฮะ นะครับผมนะฮะ ในชิบหายนะครับก็นั่นแหละนะครับมึงมั่นใจมึงก็ไม่ต้องกลัวนะฮะมึงก็จะไปบอกเขาฟ้องเขากลั่นแกล้งได้ไงมึงไม่เกี่ยวนะครับนะถ้ามึงไปด่าเขาแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยมึงเนี่ยนะครับโง่ นะฮะนะครับแล้วกบมโนมึงพูดมีหลักฐานแล้วกูเอาข่าวมาพูดทั้งนั้นแหละ อยู่กูมาพูดเองได้ไงนะครับกูก็อ้างข่าวงั้นแหละกูก็ดูข่าวเหมือนที่มึงดูนี่แหละนะครับพรรคค้ายาโดนจับเนี่ยมึงเห็นไหมล่ะข่าวอ่ะจริงไหมล่ะจับจริงไหมล่ะไปดูสินะฮะแล้วมีสสเบียร์จริงไหมมึงก็ไปดูสิข่าวเนี่ยมึงหัดดูบ้างนะฮะกูพูดเนี่ยกูพูดอยู่บนเนื้อข่าวทั้งนั้นแหละ นะครับข้อมูลกูแต่ละอย่างเนี่ยนะครับบางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีที่มาที่ไปอ่ะกูก็มีคำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณจักรยานในการรับฟัง นะฮะแก้ทุกอย่าง <coughs> นะครับไม่เคยแก้สันดานนะฮะคิดเหมือนเดิมสันดานเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่ารัฐธรรมนูญใหม่คือยาวิเศษ เอ้ยรัฐธรรมนูญใหม่นะครับนะฮะไม่ใช่ยาวิเศษแต่เป็นโอกาสของประชาชน รัฐธรรมนูญใหม่ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับไอติมบอกนะครับแต่คือโอกาสของประชาชนอีดวก นะครับบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกวันนี้ มีโอกาสเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้น นะฮะถ้ามึงฉลาดพอมึงจะมองเห็นโอกาส ทุกวันนี้มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เพราะอะไรเพราะเทคโนโลยีต่างๆมันไปเร็วมากอินเทอร์เน็ต 5G e-commerce นายหน้า TikTok การทำคอนเทนต์ออนไลน์การขายสินค้าการรีวิวสินค้าต่างๆหรือแม้กระทั่งคณะต่างๆที่เพิ่มเติมจากเดิมเนื่องจากว่ามีโครงสร้างพื้นฐานใหม่นะฮะไม่ใช่มีวิศวกรรมนะฮะรถไฟฟ้าความเร็วสูงมีวิศวกรรมระบบราง นะครับมีวิศวกรรมเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยนะฮะทางด้านอวกาศของพี่เต้เขา นะครับไอ้ที่พี่เต้พูดเรื่องอวกาศมันมีจริงๆ นะครับเพราะว่าเราก็มีนโยบายมีกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นในการควบคุมธุรกิจอวกาศเช่นเดียวกัน นะฮะมันไม่ใช่พูดคือเต้เนี่ยมันพูดเนี่ยมันดูเหมือนแต่จริงๆประเทศไทยก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ใน EEC เองเนี่ยนะครับเรามีการส่งดาวเทียมจิตดงจิตด้าอะไรต่างๆขึ้นไปเนี่ยเพราะเราต้องการควบคุมนะฮะสัญญาณต่างๆในการที่เวลาเราจะควบคุมโดรนควบคุมขีปนาวุธควบคุมอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้ fiber optic นะฮะเขาอาจจะต้องพึ่งสัญญาณดาวเทียมเพราะอะไรเพราะเวลารบกันอินเทอร์เน็ตมันใช้ไม่ได้พอสงครามเกิดอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ ข่าวสารต่างๆมันไม่ได้ถ้าประเทศไหนไม่มีดาวเทียมชิบหายเลย มันต้องมีดาวเทียมนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่มันแข่งกันบนอวกาศแล้วว่าใครครองอวกาศได้มากกว่ากัน นะฮะดูเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อจงเพ้อเจ้อแต่เมื่อไหร่ที่ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตปุ๊บชิบหายเลยคนไทย 90% จะทุรนทุรายทันที เหมือนคนตาบอดอย่าว่าแต่คนอื่นเลยกบมโนก็เป็นเวลากบมโนไปไหนเนี่ยนะโดยเฉพาะโทษลุงตู่ก่อนเลย นะฮะลุงตู่สร้างถนนเยอะมากจน GPS แม่งก็อัปเดตไม่ทัน ผมต้องไปนั่งเรียนแผนที่ดูธงดูทิศว่าทิศไหนมันทิศเหนือทิศไหนมันทิศใต้เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้มาจริงๆไฟฟ้าดับอินเทอร์เน็ตดับต่างๆเราไม่รู้ ถึงบอกก็ต้องมีดาวเทียม นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะนั้นลุงตู่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ นะฮะหรือแม้กระทั่ง พระมหากษัตริย์เองท่านก็รู้เพราะโครงการดาวเทียมจิตด้าต่างๆก็คือมีสมเด็จพระเทพ นะครับท่านก็มี เขาเรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ นะฮะไปคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะครับขอดวงอาทิตย์โทคาแม็กมานู่นนี่นั่นเพื่อเก็บเป็นพลังงานสำรองพลังงานสะอาด นะครับเพราะอนาคตเราจะลดการใช้ถ่านหินลดการใช้ฟอสซิล เขาวางมาหมด นะครับ เพื่อจะไปสู่กระบวนการของการเป็น net zero carbon คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเหลือศูนย์ นะครับ แล้วก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น นะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับใช่ครับลุงแย่มากทำให้คนหลงทาง นะครับ คือผมเนี่ยไม่ค่อยหลงใครง่ายๆ นะครับผมเนี่ยไม่ค่อยหลงใครง่ายๆนะครับโดยยกเว้นเฉพาะสาวที่ส่ง location ผิด นะฮะผู้หญิงคนไหนที่ส่ง location ให้ผมผิดปุ๊บเนี่ยนะครับผมหลงทันทีเลย นะครับหลงทันทีเลยครับนะหาทางออกไม่เจอครับ เพราะฉะนั้นนะฮะวิธีการทำให้เขาหลงเราเนี่ยนะครับก็คือการส่งนะฮะแผนที่ผิดให้เขา นะฮะ นะครับนะฮะอย่าไปเล่นนะครับมุกนี้อย่าไปเล่นนะครับมุกเก่าแล้ว นะครับนะเพิ่งแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชนทุกวันนี้มีโอกาสต่างๆเยอะแยะมากมายถ้าคนฉลาดก็จะมองเห็น แต่มึงไม่ฉลาด นะเพราะวันๆอยู่กับเรื่องอะไรอัลกอริทึมนะฮะอัลกอริทึมแอปฟ้า นะคนกดไลค์เพจอะไรเยอะที่สุดคนกดไลค์เพจใต้เตียงดารา gossip เพจที่มันเสือกเรื่องชาวบ้านคนกดไลค์เป็นล้าน นะครับแต่คนกดไลค์ เพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลอัปเดตเรื่องการศึกษา อัปเดตเรื่อง เขาเรียกว่าการอบรมฟรี นะกี่คน นะครับแค่ดูอัลกอริทึมเนี่ยนะครับในแอปฟ้าเนี่ยก็รู้แล้วว่าคนไทยส่วนใหญ่แม่งสนใจเรื่องอะไร นะฮะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้สร้างโอกาสให้ประชาชนหรอกครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้สร้างโอกาสให้กับประชาชนแต่มันสร้างโอกาสให้กับพรรคประชาชนในการแก้ผิดเป็นถูกหรือเปล่า นี่คือกฎสโลบายที่มึงใช้คำว่าประชาชนมึงก็เลยอ้างประชาชนประชาชนประชาชนแต่แท้จริงแล้วเมื่อมึงมีอำนาจมึงก็จะหักหลังประชาชนโดยบอกว่าคำว่าประชาชนหมายถึงพรรคประชาชน พวกนี้มันเป็นวาระซ่อนเร้นมึงอย่ามาพูดว่ามึงเล่นการเมืองตรงไปตรงมานะครับมึงไม่ได้เป็นมึงก็ตอแหลเหมือนกัน นะครับแต่เพียงแค่ว่ามึงพยายาม ไปหาเด็กรุ่นใหม่เพราะเด็กรุ่นใหม่มันโง่ไอเด็กรุ่นใหม่จงจำเอาไว้ที่มันต้องไปเจาะกลุ่มพวกมึงอ่ะเพราะมึงคิดว่ามึงโง่ไง นะครับและส่วนใหญ่ก็โง่ ถึงได้ชิบหายวายปวกถามแก้รัฐธรรมนูญแก้นู้น ข้อไหน มาตราไหนวรรคไหนมึงยังอ่านไม่จบเลยมึงยังไม่รู้เลยและขยันแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ด้วยนะ ขยันชิบหายเลยขยันกันแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เนี่ยกูงงมาก ขอบคุณมากๆครับผม นะฮะ อีเวน นะครับ ใครๆก็รู้มึงยังไม่รู้เลยบอกใครๆก็รู้มึงยังไม่รู้อะไรเลย นะครับมึงยังไม่รู้เลยว่าข้อไหนแม่งมีปัญหาเพราะอะไรข้อไหนมันมีปัญหากับชีวิตมึงยังไม่รู้เลย ต้องการการเปลี่ยนแปลงเหรอมึงแก้แล้วไงมึงแก้แล้วทำไมมึงจะ มีกองทัพอวกาศไงมึงแก้เสร็จปุ๊บมึงจะมีอะไรอ่ะที่สุดแล้วมึงก็แก้ช่วยพวกมึงเอง สาระสำคัญคือมึงแก้ให้สถาบัน โดนซ้อก่อนมากยิ่งขึ้น มึงล้มสถาบันไม่ได้หรอกกูเชื่อโง่ๆแบบพวกมึงอ่ะล้มไม่ได้หรอก นะฮะมึงก็เลยจะทำวิธีการตรงอะไรวิธีการให้คนซ้อก่อนให้คนมีปัญหากับประชาชนจนประชาชนลุกฮือความฝันมึงคือเนปาลโมเดลนะฮะแต่มึงปลุกไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะคนที่มึงปลุกขึ้นมาคือม็อบสามกีบที่มัน นะครับมาชุมนุมประกาศว่าทุกคนคือแกนนำโอ้โหแสดงความเป็นสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันทุกคนคือแกนนำอีดอกแม่งไม่ฟังใครเลย ทุกคนคือแกนนำไง เละ นั่นแหละคือโมเดลของมึงที่มันล้มเหลว สุดท้ายก็มาสร้างแต่คอนเทนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นเอาเด็กนะอุ้มเด็กตัวเล็กๆไปอยู่กลางม็อบแล้วก็ถ่ายรูปแล้ววิ่งไปอุ้มออกมาเพื่อให้รู้ว่านี่ไงเจ้าหน้าที่ทำร้ายเด็กอีเวน <coughs> อย่าลืมนะครับ นะฮะถามมันเลยนะครับว่าแก้หมวดไหนข้อไหนมาตราไหนเพราะอะไรมีปัญหาอะไร <coughs> แล้วจะแก้เป็นอะไร นะฮะ <coughs> เหมือนกับที่พี่น็อตถามอ่ะ นะฮะพี่น็อตวรฤทธิ์นะมึงอะดื้อทำไมมึงไม่บอกว่าไม่แตะหมวด1หมวด2นะฮะผมว่าพี่น็อตเขาก็ขุดหลุมล่อแบบที่เขาอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่รู้แต่เขาขุดหลุมล่อคุณเพชรทารุณนะฮะ คุณเพชรดีกี คุณน็อตบอกว่าทำไมไม่บอกว่าไม่แตะหมวด1หมวด2นะฮะส่วนคุณเพชรดีกี เนี่ยครับบอกว่าพูดแบบนั้นไม่ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งในพรรคทั้งหมดเป็นมติพรรค มึงยอมรับ ว่า มึงไม่สามารถพูดได้ว่าไม่แตะแสดงว่าพรรคมติพรรคทั้งหมดของมึงคือแตะ แค่นี้มึงก็ยอมรับแล้วว่าทั้งหมดของมึงคือแตะ ถ้ามติพรรคบอกว่าไม่แตะหมวด1หมวด2เพชรดีกรีก็พูดได้แต่เพชรดีกรีพูดไม่ได้เพราะแสดงว่ามึงต้องการจะแตะมึงก็เลยไปเบี่ยงเบนเรื่องว่า112มันคือคดีอาญาไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแต่คนที่ไม่รู้ นะฮะ ว่ามันหนักกว่าหมวด1หมวด2คืออะไรว่ามันหนักกว่า112คืออะไรคือหมวด1หมวด2ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด นะครับ <coughs> นี่คือสิ่งที่มันปิดบังซ่อนเร้น ต้องขอบคุณคุณน็อตวรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์ ที่พูดในรายการแฉเมื่อวันที่20มกราคมปี2569เนี่ย นะ ที่พยายามบี้มัน แค่คำเดียวจบเลยครับที่คำเดียวที่คุณน็อตบี้จบเลยว่าทำไมมึงไม่บอกว่าไม่แตะหมวด1หมวด2เพชร ทารุณตอบไม่ได้แสดงว่าพรรคมีมติแตะหมวด1หมวด2แค่นั้นก็รู้แล้วครับว่ามึงจะแก้จุดนี้ นะฮะ นี่คือช่องที่ เดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่า นะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่านี่แหละคือเข้าข่ายกระบวนการล้มล้างการปกครองที่มึงโดนยุบอีก แล้วก็มาบอกว่าน็อตเป็นพิธีกรที่ไม่เป็นกลาง นะครับน็อตเป็นพิธีกรที่เบี้ยวที่เอียง นะฮะ อ๋อ น็อตเป็นกลาง ไหมกูไม่รู้แล้วกูไม่ได้สนใจ แต่น็อตยืนข้างจุดสูงสุด น็อตยืนข้างประเทศชาติ นะฮะกูก็ไม่ได้เป็นกลางครับเพราะถ้ามึงจะมา บอกให้กูเป็นกลางกับคนที่กูคุยด้วยแล้วแม่งกำลังจะล้มชาติล้มศาสตร์ล้มสถาบันอ๋อกูไม่เป็นกลางหรอกครับนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่เหนือกว่ารายการคือสิ่งที่เราต้องปกป้องเอาไว้คือสิ่งที่เป็นจุดสูงสุด เพิ่งรู้ว่าน็อตมีค่ามากกว่าเพชรนะฮะผมว่าจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่นะฮะนะครับเพราะว่าคุณหมอเหรียญทองบอกว่าจะเลี้ยงผม อาหมอบอกว่าจะเลี้ยงผมนะฮะนี่ผมไม่ไปนะครับพออาหมอบอกจะเลี้ยงปุ๊บผมไปเลย พี่สโนโบขอบคุณครับผม นะฮะอาหมอบอกเลี้ยงผมไปทันทีนะครับผมไม่ได้เป็นคนเห็นแก่กินนะครับ แต่พออาหมอบอกไปผมก็ไปครับผม นะฮะร้านลูกโต้งชนวัวนะครับอยู่แถวบางนานะครับยังไม่เคยไปสักทีนะครับเดี๋ยวจะไปนะฮะนะครับแล้วก็จะโทรหาหมอนะฮะหมอเหรียญทองนะครับบอกว่ามาเลี้ยงผมซะดีๆ นะฮะนั่นแหละครับผมนะฮะ เพราะนั้นเรา ก็ <laughs> ต้องไม่ขัดใจผู้ใหญ่เขา นะครับ มันรู้ว่าคนด้อมส้มเนี่ยมันโง่ นะฮะแล้วมันก็ท่องตามๆกันมาเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งที่แม้กระทั่งจ่ายไทโทสมิธก็ยังไม่รู้เลยว่าข้อไหนมีปัญหา มาตราไหนเป็นปัญหา นะฮะหรือมันอาจจะบอกว่าหมวด1หมวด2มีปัญหาคำถามคือมีปัญหาอะไร ถ้ามันมีปัญหาจริงๆนะครับคนที่มีปัญหาทำไมมันมีไม่ถึง 1% วะ หมวด1หมวด2มีปัญหา แล้วคนที่มีปัญหากับหมวด1หมวด2มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่โดนคดีจากหมวด1หมวด2มีกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง 1% ไอ้เวรเขาไม่ได้เรียกว่าปัญหา เขาเรียกว่ามึงเนี่ยถามว่าปลั๊กไฟมีปัญหาไหม นะฮะ ปลั๊กไฟมีปัญหาไหมไม่ได้มีปัญหาจนกว่ามึงจะเอามือไปแย่ ปลั๊กไฟมันอยู่ของมันใช่ไหมแต่ถ้ามึงเอามือไปแย่ปลั๊กเนี่ยนั่นแหละคือมึงมีปัญหาเสือกไปโทษปลั๊กไฟเวร สถาบันอยู่ของสถาบันดีๆ เกื้อกูล นะครับ แต่ไม่ก้าวก่ายเกื้อกูลตลอดเวลา นะฮะบริจาคสนับสนุนเกื้อกูล นะครับสละทรัพย์สินต่างๆสละพื้นที่วังต่างๆเพื่อมาวิจัยจึงเกิดโครงการพระราชดำริมากมายแต่คนไทยไม่สนใจไม่เรียนบอกตั้งหลายทีแล้วก็ไม่เรียนจนเกิดโครงการสุดท้ายที่เรียกว่าช่างหัวมัน นะฮะ มึงเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟแล้วมึงก็ไปด่าปลั๊กไฟว่าเนี่ยมีปัญหาต้องถอดออก อะไรของมึงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ปั่นจักรยานอยู่ดีๆเอาไม้ไปเสียบซี่จักรยานล้ม เอาไม้ไปเสียบซี่จักรยานล้มนะฮะซนไงซนไงพอจักรยานล้ม นะครับโทษจักรยานบอกจักรยานไม่ดี กูปวดหัวกับมึงมาก นะฮะ คือมึงใช้ชีวิตอยู่ปกติเนี่ยมึงไปขี้ไปเยี่ยวแปรงฟันทำเอางานอาหารต่างๆเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญเคยไปปัดตะหลิวมึงลงเหรอ มึงใส่ผงชูรสใส่กงใส่เกลือใส่อะไรรัฐธรรมนูญเคยไปปัดบอกก็ใส่ห้ามใส่เยอะต้องใส่ปริมาณนี้เขาเคยไปห้าม ถ้าปลั๊กไฟมีปัญหาเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ที่เดินผ่านปลั๊กไฟต้องโดนดูดหมด นะครับต้องโดนดูดหมดเดินกี่คนก็ต้องโดนดูดโดนกี่คนต้องโดนอันนี้มีปัญหามึงถอดออกเลย นะฮะแต่นี่มีปัญหาเฉพาะคนเดินเอามือไปแย่ ไอ้เวร นะฮะ เหมือนพี่อ่ะ แหมทำเป็นคงเป็นขำนะฮะทำเป็นคงเป็นขำนะครับแหมตอนพี่เดินเตะขาเตียงพี่โทษใคร อ่ะผมถามพี่ดิอ่ะ พี่ลงมาเดินเตะขาเตียงพี่โทษใคร เฮ้ยทำไมเนี่ยมันขวางอะไรเนี่ยเห็นไหม นี่เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะฮะคุณเดินเตะขาเตียงคุณโทษใครอ่ะนะฮะแล้วเตียงแม่งอยู่อย่างนั้นมาตั้งนานแล้วอ่ะ นะแล้วนิ้วก้อยก็เจ็บเลยนี่เจ็บเลยโอ้โหเจ็บเลยทีนี้บวมเลยนะฮะแม่งแล้วเตียงแม่งไม่ใช่เพิ่งตั้งนะตั้งมาตั้งแต่ซื้อบ้าน เคยเห็นไหมนะฮะบางทีเนี่ยลูกอ่ะลูกคุณนะฮะลูกคุณก็นั่งอยู่เฉยๆอ่ะนะแม่เดินไปเตะเก้าอี้ลูก โทษลูกอีกลูกแม่นั่งอย่างนี้ขวางทางอ้าวชิบหายผิดอีก นี่ไงคนเราอ่ะ นะฮะคนเราเนี่ยนะครับทำถูกต้องแล้วนะครับทำถูกต้องแล้วถูกเรื่องอะไรอ่ะก่อนที่เราจะโทษคนตอนที่เราจะโทษตัวเองเนี่ย ให้ลองโทษคนอื่นดูก่อน นะครับนะก่อนที่เราจะโทษตัวเองให้ลองโทษคนอื่นดูก่อนให้รู้สึกว่านะฮะ คนอื่นเนี่ยได้ผิดบ้าง ป้าขวัญใช่ไหมป้าขวัญเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะนะฮะ ก็เตียงมันไม่หลบใช่ไหมป้าขวัญ ป้าขวัญไม่ผิดเลยป้าขวัญไม่เคยผิดเลยนะครับนะฮะเตียงมันผิด วิธีแก้ง่ายๆป้าขวัญ เนี่ยไปยกเตียงที่บ้านออกไปเลย นะฮะไม่โทษคนอื่นแล้วจะถูกได้ไงใช่พี่เราต้องรับชอบผิดจะไปรับทำไมอะนะครับสังคมสมัยนี้มันไม่ต้องรับผิดชอบเรารับชอบอย่างเดียวนะ ขอบคุณครับคุณแม่แดงขอบคุณครับผม นะฮะคุณแม่แดงนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นทาสแมวนะครับเป็นทาสแมวมากๆนะครับผมนะฮะ นะฮะเวลาโดนแมวกัดเนี่ยนะครับก็นะฮะนะครับโทษแมวนะ นี่ไง เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยคุณจะไปด่ากีบมันได้ไงอ่ะคุณก็เป็น